สวัสดีนะคะท่านผู้ชมวันนี้ค่ะจะมาสอนเพิ่มติดตามโปรไฟล์ของ Facebook กันค่ะเพื่อนๆท่านใดอยากเพิ่มยอยการติดตามนะคะดูวิธีการนี้ตามกันมาได้เลยค่ะก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะคะพิมพ์คำว่า KMM KT H หรือกดพาลินดานล่างกันมาได้เลยเข้ากันไปท่านในได้เลยนะคะในหน้าแพลตฟอร์มของ KMM KT H ตัวนี้นะคะก็มีหลากหลายบริการและหลากาหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะเป็น ทบวงจรถูกเสร็จโซเชียลมีเดียและบริการใช้งานได้ตลอดย4ชั่วโมงกันเลยนะคะเพื่อนเพื่อน,นท่านใดนะคะอย่าที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานการสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะกดเข้าไปด้านในได้เลยตรงนี้นะคะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะอีเมลรหัสผ่านนะคะชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะอย่าลืมเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะกดติก๊กตองติ๊กด้วยค่ะกดสมัครกันไปได้เลยนะคะหรือกดสมัครผ่านลิงก์ google ได้ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะที่เคยล็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับกันไปได้เลยค่ะเลยกดเข้าใช้งานเข้าไปได้เลยค่ะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะหน้าเว็บไซต์หลักของเว็บไซต์ KMKT MM h แล้วนะคะด้าน,นในตรงนี้นะคะมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มและหลากหลายบริการให้เลือกกันเลยลองไปเลือก ลองเลือกดูรายละเอียดกันก่อนได้นะคะแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้ค่ะวันนี้จะเลือกเป็น facebook นะคะวดหมู่บริการตรงนี้วันนี้จะเลือกเป็นเพิ่มติดตามโปรไฟล์นะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยด้านในบริการนะคะมีอยู่หลากหลายบริการเลยค่ะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยตัวนี้นะคะจะมีเลทราคาที่แตกต่างกันไปความมีคุณภาพการรับประกันนะคะขอเลือกเป็นห้า6ูนสองหกจะเป็นตัวด้านบนสุดตรงนี้ค่ะในคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจกระนการสั่งซื้อกันไปได้เลยตัวนี้จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ ส่วนลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลยค่ะเลือกโปรไฟล์ที่ท่าจะใช้บริการกันได้เลยตัวนี้ต้องเปิดการติดตามด้วยนะคะงัยยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะยอดเดิมอยู่ที่สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสามนะคะคัดลอกลิงก์และนําไปวางกันได้เลยปริมาณการตัดตรงนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะใส่กันไปหนึ่งร้อยค่ะยอดแสดงขึ้นมาที่สิบบาทเองนะคะกดสั่งซื้อกันไปได้เลยในตอนนี้นะคะทางระบบได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะรอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่งนะคะตอนนี้ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน ได้เข้ามาสู่หน้าประัติการสั่งซื้อแล้วนะคะในหน้าประัติการสั่งซื้อตรงนี้จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดเลยที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วเพื่อนๆสามารถจอนกลับดูรายละเอียดกันได้เลยค่ะในทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยสถานะตอนนี้นะคะรอทางระบบเติอยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึงหกช่องทางกันเลยค่ะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะตัวด้านหน้าสุดตรงนี้นะคะจะเป็นการสแกนค r วอารคดนะคะใส่ย,ยอดเงินไปนะคะยอดเงินขึ้นมาสแกนไปเงินเข้าทันทีเลยนะคะช่องทางที่สองตัวนี้นะคะเป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะนําสลิปมาวางตรงนาสลิปมาวางตรงนี้นะคะเงินเข้าทันทีโดยเช่นกันมีอย่างเ oh ป้าวนเลนะคะตัวนี้การสร้างซองอันเป่านะคะนําลิก์มาวาง ยอดเงินเข้าเลยนะคะชิพเอตัวนี้นะคะด้านในนะคะมีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยส่วนคิโตัวตัวนี้นะคะก็เป็นความสะดวกของการโอนเงินต่างชาตินะคะเป็นการสะดวกที่สุดเลยทูบันนี้วอลเล็ตตัวนี้นะคะสามารถโอนเงินผ่านทูบันนี้ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะตรงนี้เป็นการแนะนําเพื่อนนะคะหากเพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บซ์ตวน้ก็สามารถ นำคัดลอกลิงกตัวนี้นะคะให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่นห้าเปอร์เซ็นกันเลยนะคะไปดูที่หน้าตัวนนะะชื่อเหลือกันนะคะตัวชื่อเหลือตรงนี้นะคะค่ะเพื่อนๆท่านใดนะคะที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไหลไม่ขึ้นนะคะก็ามาขอความชื่อเหลือกันได้ที่หน้าน,นี้กันเลยนะคะมีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนั่เบกออเดอร์มาวางกระถุงได้เลยค่ะก็้ปัญหาเรื่องใดก็กดกไปได้เลยนะคะส่งรูปได้ด้วยนะคะตรงนี้ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมีแอดไลน์กันได้ด้วยนะคะสามารถแอดไลน์กันไปได้ด้วยนะคะหากาเพื่อนื่อนท่านใดนะคะต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะก็สามารถแอดไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะค่ะตัวประวัติการคืนเงิ่อนตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนเพื่อท่านใดนะคะได้รับการคืนเงื่อนมาอยากรู้ยอดเงินนะคะของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันนะ้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายเลียดของแต่ละออเดอร์นะคะเงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนเขาจะอยู่นั้นนี้กันทั้งหมดเลยนะคะสามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะแต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะก็ดาวน์โหลดได้ทั้งคอมพิวเตอร์และ Android iOS เลยค่ะสามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ เรารองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะในตอนนี้นะคะทางระบบเดือดเติมยอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบวกเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะคะเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ k ค p t ม่พตนนัวนี้กดผ่านลิงก์ด้านล่างเพื่อไปดูรายละเอียดกันได้เลยค่ะในทุกๆเด้อใจอยู่จะมีรายละเอียดอื่นๆอีกมากมายให้เลือกกันเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับฟังรับชม